ไม่รู้ผ่านไปนานเพียงใดหลีซูซูค่อยๆตระหนักถึงข้อดีของการล้างกระบี่ เคล็ดกระบี่เหิงหยางเด็ดขาดเฉียบคมเน้นความกล้าหาญ เคล็ดกระบี่ชิงหงกลับเน้นทำความเข้าใจเจตจำนงของกระบี่ กระบี่ในมือนางที่บางดุจปีกจักกระจั่นสั่นรัว ความรู้สึกลึกล้ำบางอย่างถูกถ่ายทอดเข้ามานี่คือเจตจำนงกระบี่หรือ ว่ากันว่าเคล็ดกระบี่ชิงหงหากฝึกฝนจนถึงขั้นสูงสุดเจ้าของกระบี่จะสามารถสื่อสารกับกระบี่ได้ วันใดวันหนึ่งข้างหน้าไม่แน่อาจสามารถบ่มเพาะวิญญาณกระบี่ขึ้นมา นางเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนมาแต่ไหนแต่ไรเมื่อตระหนักถึงเคล็ดลับบางอย่างก็ไม่ต่อต้านการล้างกระบี่อีก ไม่ต้องให้ชังจิ่วหมินคอยชี้แนะก็เป็นฝ่ายตั้งใจล้างกระบี่เอง นางล้างกระบี่อยู่ริมสระ ชังจิ่วหมินนั่งขัดสมาธิมองนางอยู่ใต้ต้นไม้ เดิมที่หลีซูซูคิดว่าตนเองต้องถูกขังอยู่ในสล้างกระบี่นานมาก คิดไม่ถึงว่าเพียงเดือนกว่าชังจิ่วหมินก็ปล่อยนางออกจากสล้างกระบี่แล้ว เมื่อออกไปจึงรู้ว่าไฉซวง เนื่องจากไอเย็นในบ่อโยปิงเข้าสู่ร่างกายถูกทรมานแทบตายทั้งเป็น ไม่กี่วันก่อนถูกประมุขตงอี้พาตัวไปแล้วเปรียบเทียบกันหลีซูซูกลับยังกระโดดโลดเต้นได้ไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย ศิษย์สำนักเผิงไหลพบหลีซูซูแล้วยังคารวะนางด้วยความเกรงใจ หลีซูซูถึงได้รู้ว่าเรื่องที่ตนถีบไฉซวงกลับลงไปในบ่อโยปิงอีกครั้งในวันนั้นมิได้แพร่ออกไป พอพบเจอลูกศิษย์ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นและโมโหนาง สีหน้าของพวกเขากลับใช้แววหลบเลี่ยง เห็นหลีซูซูก็ประสานมือคารวะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหืมศิษย์สำนักเผิงไหลเป็นมิตรถึงเพียงนี้เชียวหรือ ผ่านไปไม่กี่วันตอนอยู่ในป่าซิ่ง มีศิษย์ชายผู้หนึ่งหน้าแดงเอ่ยปากเชิญหลีซูซูไปชมการแลกเปลี่ยนวิชาของศิษย์สำนักเผิงไหล หลีซูซูคิดในใจหากกราบอาจารย์สำเร็จคงย่อมต้องอาศัยอยู่ในแดนเผิงไหลอีกนาน การสานสัมพันธ์กับคนในสำนักไว้ก่อนเป็นเรื่องจำเป็นนางจึงตอบรับคำเชิญของเขาด้วยความยินดี ศิษย์ชายผู้นั้นอ่อนน้อมมีมารยาททั้งยังเขินอายเล็กน้อยยิ้มแย้มพูดคุยกับหลีซูซูตลอดทาง คิดไม่ถึงว่ายังไม่ทันออกจากป่าซิ่งหักเลี้ยวแล้วจะพบกับชังจิ่วหมินที่ตีหน้าเย็นชาเสียก่อน ศิษย์ชายเปลี่ยนท่าทีเป็นสำรวมทันใดรีบเอ่ยอย่างนอบน้อมว่า คารวะอาจารย์อาจิ่วหมิน สายตาของชังจิ่วหมินกวาดผ่านหลีซูซูไปหยุดอยู่ที่ศิษย์ชายผู้นั้น เจอตวนศิษย์คนอื่นๆต่างฝึกกระบี่เตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบ แต่เจ้ากลับเห็นการทดสอบเป็นเรื่องเล่นๆเช่นนี้หรือ เจอตวนได้ยินน้ำเสียงเคร่งขรึมเย็นชาของเขาก็รู้ว่าอาจารย์อาจิวหมินโมโหแล้ว การทดสอบในแดนเผิงไหลที่จัดขึ้นทุกสิบปีลูกศิษย์ทุกคนล้วนต้องเข้าร่วม จากนั้นผู้ชนะจะต้องต่อสู้กับเจ้ากระบี่คนก่อน หากขายหน้าในการทดสอบมิเพียงเป็นการทำให้อาจารย์เสียหน้ายังต้องถูกลงโทษเพราะความเกียจคร้านอีกด้วย เจอตวนรีบอธิบายขอเรียนอาจารย์อาจิวหมินว่าช่วงนี้ศิษย์ฝึกฝนกระบี่อยู่ตลอดเวลาขอรับ บนเกาะเซียนเผิงไหลทุกคนต่างกลัวอาจารย์อาจิวหมินที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ผู้นี้เจอตวนก็ไม่เว้น หลีซูซูเห็นดังนั้นจึงรีบพยักหน้าพูดแทนเจอตวนว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ได้ละเลยการฝึกฝน เดิมที่เจอตวนเห็นว่าท่านเซียนหลงขุยยังไม่ออกจากการเก็บตัว เกรงว่าตนอยู่ในเผิงไหลจะรู้สึกเบื่อจึงมาเชื้อเชิญด้วยความหวังดีตอนนี้เขาหน้าซีดเผือดดูแล้วน่าสงสารโดยแท้ พอนางเอ่ยปากสีหน้าของชางจิวหมินก็บึ้งตึงกว่าเดิมหลายส่วน ในตาดำเข้มเลื่อนจากเจ๋อตวนมายังหลีซูซูเอ่ยเสียงเย็นว่า ข้าอบรมศิษย์สำนักเผิงไหลเจ้ามีสิทธิ์สอดปากตั้งแต่เมื่อไร หลีซูซูอดพูดมิได้ไม่แน่วันหน้าข้าอาจจะเป็นศิษย์สำนักเผิงไหลก็ได้ ช่างจิวหมินหัวเราะเสียดสี ปณิธานของหลีเซียนจือหาได้อยู่ที่กระบี่เซียนไม่เผิงไหลของข้าก็มิอาจยอมรับบุคคลโง่เขลาเช่นเจ้า ล้างกระบี่พันเล่มเสร็จแล้วยังไม่เข้าใจเจตจำนงกระบี่ กลับก่อกวนจนศิษย์สำนักเผิงไหลของข้าไม่คิดแสวงหาความก้าวหน้า มิสู้หลีเซียนจือกลับสำนักเหิงหยางไปเสียเถิด หลีซูซูเอียงคอมองเขาอย่างไม่เข้าใจ นางมิโกรธมากนักช่างจิวหมินเป็นคนโมโหง่ายอารมณ์แปรปรวนเช่นนี้อยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ที่สล้างกระบี่เห็นอยู่ชัดๆว่าเขาไม่ได้เป็นคนช่างเสียดสีเหน็บแนมเช่นนี้ ตอนที่หลีซูซูบอกว่านางเพียงสัมผัสได้ถึงเจตจำนงกระบี่เท่านั้นยังมิอาจทำความเข้าใจเขายังบอกว่าไม่เป็นไร หลีซูซูคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนดีขึ้นแล้ว ผู้ใดจะคิดว่าวันนี้พบเขาโดยบังเอิญช่างจิวหมินกลับมีท่าทีเย็นชาดังเดิม แม้กระทั่งแววตายังเจอหนามแหลมทิ่มแทงคนทั้งสองคนจ้องตากัน เจอตวนเห็นว่าเรื่องของตนทำให้หลีเซียนจือเดือดร้อนย่อมรู้สึกไม่สบายใจจึงรีบเอ่ยว่า เป็นความผิดของเจอตวนศิษย์จะกลับไปเตรียมตัวสำหรับการทดสอบเดี๋ยวนี้ขอรับ กล่าวจบเขาก็คารวะชางจิวหมินไม่กล้าหันกลับมามองหลีซูซูอีกและจากไปอย่างร้อนรน หลีซูซูเดินตามชางจิวหมินไปท่านโมโหอะไรของท่าน เขามองต้นซิ่งเต็มป่าแววตาเฉยชายังคงเดินไปข้างหน้าโดยไม่สนใจนาง หลีซูซูเอามือไพล่หลังเดินตามเขาเลียนแบบท่าทางของเขาเอ่ยวิจารณ์อย่างเย็นชาว่า ศิษย์สำนักเผิงไหลช่างโชคร้ายจริงๆมีศิษย์พี่ใหญ่ที่ดุถึงเพียงนี้ขอแนะให้ไปเรียนรู้จากศิษย์พี่ใหญ่ของข้า ว่าสิ่งใดที่เรียกว่าวิญญูชนเถนตรงสุภาพย่อมเป็นที่เคารพรักของปวงชน ช่างจิวหมินหยุดเดินแค่นหัวเราะพลางหันมามองนางเหตุใดข้าจึงโมโหน่าหรือ เขาสืบเท้าออกมาก้าวหนึ่ง หลีซูซูมองศพดวงตาสีดำที่กำลังบ่มเพาะลมพายุแล้วถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว นางรู้สึกประหม่าเล็กน้อยโดยไม่มีสาเหตุช่างจิวหมินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยด้วยสีหน้าเย็นชา เจอตวนเป็นลูกศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของเผิงไหลตลอดร้อยปีมานี้ หลีเซียนจื่อตนเองไม่ฝึกฝนวิชาก็อย่าได้ไปก่อกวนเขาเลย ข้าไม่ได้ก่อกวนเขานางแหงนหน้าพูดท่านอย่ามาใส่ร้ายข้า เขามองดวงหน้างดงามดั่งผลท้อผลหลีที่สุกงอมของนางไม่เอ่ยอะไรอีกก็หันหลังจากไป นับจากวันนั้นเป็นต้นมานางก็ไม่เห็นชังจิ่วหมินอีกหลีซูซูคิดในใจ สาระเลวนิสัยเสียเริ่มสอนเคล็ดกระบี่ชิงหงให้ข้าแล้วมิใช่หรือ ไฉนเพิ่งจะเริ่มต้นก็ไม่สนใจข้าเสียแล้ว หากไม่เพราะก่อนหน้านี้ตอนอยู่ที่สล้างกระบี่ชังจิ่วหมินเคยพูดว่า จะรับมือกับไฉซวงด้วยวิธีที่อาวุธมิต้องเปื้อนเลือดหลีซูซูยังคิดว่าเขาจงใจละเลยนาง เพราะไฉซวงน้องสาวบุญธรรมของเขา หลายวันนี้ผลครามบนเกาะเซียนเผิงไหลสุกแล้ว ทุกวันตอนเช้าในที่พักของหลีซูซูจะมีผลครามสดใหม่ปรากฏอยู่หลายผล นางคิดว่าเป็นของที่เซียนจื่อน้อยในแดนเผิงไหลเตรียมไว้ให้นางจึงมิได้สนใจมากนัก วันนี้การทดสอบของเผิงไหลจะตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะ นางใช้ปากคาบผลครามวิ่งออกไปดูการประลองอย่างเบิกบาน โลกบำเพ็ญเพียรยกย่องผู้มีความสามารถเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ ได้ยินว่าเจอตวนผ่านการทดสอบอย่างราบรื่นมาโดยตลอด วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทดสอบหลีซูซูจึงตัดสินใจไปดูสักหน่อย พอนางปรากฏตัวเจอตวนก็เห็นนางท่ามกลางกลุ่มคนทันที ศิษย์สำนักเผิงไหลล้วนสวมชุดสีครามพลิ้วไหว เรือนผมสีดำครอบด้วยเกี้ยวหยก ศิษย์หญิงประดับผมด้วยปิ่นหยกแกะสลักหลีซูซูมิใช่ศิษย์สำนักเผิงไหล นางสวมชุดสีแดงประหนึ่งดอกท้อบนกิ่งที่พลิบานในเดือนสาม เอวห้อยกระพรวนเงินงดงามต่างจากการแต่งกายของเผิงไหลโดยรวมอย่างสิ้นเชิง เจอตวนใบหน้าแดงเรื่อพยักหน้าให้นางจากที่ไกลๆเดิมที่หลีซูซูไม่ได้มาดูเขาโดยเฉพาะแต่พอเห็นเจอตวนมีมารยาทเช่นนี้นางจึงโบกมือตอบทำท่าให้กำลังใจเขา สายตาเย็นเยียบเลื่อนมาที่นางหลีซูซูเหลือบตามองเห็นชังจิ่วหมินที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธาน ไม่นานการประลองก็เริ่มต้นขึ้น เป็นเช่นที่ชังจิ่วหมินว่าเจอตวนเป็นศิษย์ใหม่ที่โดดเด่นที่สุดของเผิงไหลในช่วงร้อยปีมานี้จริงๆเขาชนะผู้อาวุโสได้ไม่น้อยกระบี่เซียนทอประกายวับวาวผู้ชนะในตอนสุดท้ายก็คือเจอตวน ศิษย์สำนักเผิงไหลด้านข้างที่มีท่าทางตื่นเต้นพูดว่า อย่างนี้ศิษย์พี่เจอตวนมิใช่ต้องต่อสู้กับอาจารย์อาจิวหมินหรือ ผู้ชนะสามารถท้าทายเจ้ากระบี่คนก่อนได้ช่างจิวหมินเป็นเจ้ากระบี่มาร้อยปีแล้ว สิ่งที่ศิษย์สำนักเผิงไหลตั้งตารอมากที่สุดในการทดสอบครั้งนี้ก็คือภาพนี้ อาจารย์อาที่ไม่ยิ้มแย้มนิสัยแปลกประหลาดปะทะกับเจ๋อตวนจะต้องน่าตื่นตามากแน่ๆก่อนหน้านี้ท่านเซียนหลงคุยถึงขั้นบอกว่าผู้ใดชนะลูกศิษย์เขาชังจิ่วหมินได้ แม้ว่าเขาจะไม่รับศิษย์อีกแล้วแต่ก็จะถ่ายทอดเคล็ดกระบี่ชิงหงให้คนผู้นั้นทั้งหมด ทุกคนต่างรู้ว่าหลงขุยทำเช่นนี้เพื่อฝึกฝนลูกศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของตน ทว่าต่อให้เป็นเช่นนี้ร้อยปีที่ผ่านมาใครๆต่างก็อยากเอาชนะชังจิ่วหมิน เคล็ดกระบี่ชิงหงน่าดึงดูดใจเพียงใด มิต้องกราบเขาเป็นอาจารย์ก็สามารถเรียนรู้เพลงกระบี่ขั้นสูงสุดของหกพิภพได้อย่างนั้นหรือ หลีซูซูครุ่นคิดในใจ บนลานประลองชังจิ่วหมินกับเจ๋อตวนประมือกันแล้วเจ๋อตวนโค้งคารวะ ชังจิ่วหมินไม่แสดงท่าทีใดๆคนข้างล่างชินกับท่าทีไม่เห็นใครในสายตาของเขาแล้วจึงไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์อะไร ทว่าเจอตวนออกกระบวนท่ากระบี่ไปหลายสิบท่าแล้วกระบี่ของชังจิ่วหมินกลับเพียงป้องกัน มิได้ป้อนกระบวนท่าให้เขาเลย อาจารย์อาจิ่วหมินยังคงรักษาธรรมเนียมเดิมต่อให้เจอตวนก่อนเอ๋ ทุกครั้งเมื่อมีการทดสอบเขาจะต่อให้ลูกศิษย์ห้าสิบกระบวนท่าวันนี้กลับต่อให้เจอตวนถึงแปดสิบกระบวนท่า กระบี่ของชังจิ่วหมินเหมือนตัวเขาเย็นชาลึกล้ำรับมือยากทั้งยังเรียบง่ายรุนแรงยุติการต่อสู้อย่างรวดเร็ว กระนั้นกระบวนท่ากระบี่ที่เขาใช้ในวันนี้กลับงดงามปราดเปรียว ตัวกระบี่คล้ายกำลังร่ายกลอนปราณวิเศษสีขาวไหลวนแทบจะสร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคน อาจารย์อาจิ่วหมิน ศิษย์หญิงมองบุรุษบนลานประลองอ้าปากเอ่ยวาจาตะกุกตะกักใบหน้าแดงเรื่อ ไฉนนางจึงไม่เคยสังเกตมาก่อนว่า บุคคลที่น่ากลัวและไม่น่าคบหาอย่างชังจิ่วหมินรูปงามถึงเพียงนี้ หลีซูซูตกใจกับเจตจำนงกระบี่อันยิ่งใหญ่ชั่วขณะหนึ่งเช่นกัน นางพอเข้าใจแล้วว่าเหตุใดทั้งที่เคล็ดกระบี่ของสำนักเหิงหยางก็ไม่ด้อย แต่บิดากลับยืนกรานอยากให้นางมาเรียนรู้วิชาที่เผิงไหลไม่นานกระบี่ของชังจิ่วหมินก็ชี้ไปที่หน้าอกของเจ๋อตวน เจ๋อตวนรู้สึกไม่ยินยอมอยู่บ้างก่อนจำต้องยอมรับความพ่ายแพ้อย่างหดหู่ ชังจิ่วหมินเก็บกระบี่มิได้มองหลีซูซูและลูกศิษย์อื่นๆมุ่งหน้ากลับตำหนักเซียนของตน หลีซูซูกอกตารอบหนึ่งพันบังเกิดความคิดเอาชนะชังจิ่วหมินได้ก็จะได้เรียนรู้เคล็ดกระบี่ชิงหงหมดใช่หรือไม่ ชังจิ่วหมินเดินไปได้ไม่ไกลก็ได้ยินเสียงลมเบาๆดังข้างหูใบไม้ร่วงใต้ฝ่าเท้าถูกพัดออกไปหลายก้าว เขารีตาลงเล็กน้อยมิได้หันกลับไปเงาคนสายหนึ่งถือกระบี่แทงเข้ามากลางอากาศ กระบี่เซียนของเขามิได้ออกจากฝักเขาใช้ฝักกระบี่รับกระบี่ของผู้มา หญิงสาวในชุดสีแดงถูกแรงปะทะจนถอยหลังไปหลายก้าว ปลายเท้าแตะสะกิดต้นซิ่งถือกระบี่ฟาดฟันใส่เขาอีกครั้งตอนนั้นนางศึกษาอาคมมากมายแต่กลับมิได้ฝึกกระบี่ เพลงกระบี่ที่อาศัยเรียนรู้จากการดูผู้อื่นมาไร้ระเบียบแบบแผนมีแต่ความห้าวหาญ ขณะพุ่งออกไปอย่างสเปสปะ หลีซูซูช่างจิวหมินมุมปากกระตุกเจ้าทำอะไรของเจ้า หญิงสาวดวงตาเปล่งประกายข้าได้ยินพวกเขาบอกว่าผู้ใดเอาชนะท่านได้ ท่านเซียนหลงขุยจะถ่ายทอดเคล็ดกระบี่ชิงหงให้คนผู้นั้นทั้งหมด เขาแค่นเสียงหยันหน้าอย่างเจ้าหน้าหรือเช่นนั้นก็ลองดูสิ คำพูดนี้เป็นความจริงเขาอายุมากกว่าหลีซูซูมาก ในฐานะบุตรชายของประมุขตงอี้ที่มีพลังตบะแข็งแกร่งและลูกศิษย์สายตรงเพียงคนเดียวของหลงขุย พลังตบะของชังจิ่วหมินลึกล้ำยากคาดเดาแต่คำพูดนี้กลับกระตุ้นความอยากเอาชนะของหลีซูซู นางมีนิสัยไม่ยอมอ่อนให้ใครเดิมทีตั้งใจจะประมือกับเขาเท่านั้น แม้เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะอย่างมากวันหลังก็ค่อยลองใหม่ ทว่าพอชังจิ่วหมินเอ่ยเช่นนี้ เฟิ่งหวงน้อยก็โมโหจนขนชี้เขาดูถูกใครกัน นางตัดสินใจไม่ใช้กระบี่แต่ใช้อาคมต่อสู้กับเขาหลีซูซูมีแก่นวิญญาณฟ้าอยู่แล้วอัคคีแท้สว่างโรจน์ในมือนาง ช่วงเวลานั้นเกาะเซียนเผิงไหลทั้งเกาะอุณหภูมิสูงขึ้นไม่น้อยอัคคีแท้ลุกลามไปจนถึงปลายเท้าของชังจิ่วหมิน เขายกมือขึ้นสายลมพัดตามนิ้วมือเขาอัคคีแท้มอดดับทั้งหมด หลีซูซูคิดในใจ หมดกันวิธีนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลหรือฉับพลันนางเกิดไหวพริบจึงเอ่ยว่ารับกระบวนท่า ระวัง หลีซูซูปาไข่มุกเม็ดหนึ่งออกไป เขามีบทเรียนจากผงคันยุบยิบครั้งก่อนแล้วจึงไม่ทำลายมันจนแตกละเอียดอีกได้แต่เบี่ยงตัวหลบหลีซูซูค้นหาในถุงฟ้าดินและปาของออกไปอย่างต่อเนื่อง ร่มกระดาษเคลือบน้ำมันถังหูลู่ศิลาวิญญาณช่างจิวหมินหน้าทะมึงทึงจวบจนนางปยาลูกกลอนเม็ดหนึ่งออกมา ยาลูกกลอนระเบิดออกหมอกขาวฟุ้งตลบไปทั่ว กลายเป็นกระต่ายฟันเหล็กนับไม่ถ้วนที่ดูน่ารักทว่าดุร้ายกระโจนเข้ามากัดเขา ไม่รู้ว่าของเหล่านี้เป็นอาวุธเอาตัวรอดประเภทใดของหลีซูซู ช่างจิวหมินอยู่ท่ามกลางหมอกฟุ้งชั่วขณะหนึ่งที่มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เขารู้ว่าหลีซูซูเจ้าเล่ห์แสนกลจึงไม่กล้าบีบของจำแลงเหล่านี้ให้แหลกสลายจริงๆได้แต่ยืนอยู่กับที่อย่างเย็นชา เขามีร่างเซียนเศษสวะเหล่านี้กัดเขาไม่กี่ทีความรู้สึกไม่ต่างจากการถูกจักกะจี้ เพิ่งจะคิดเช่นนี้ก็มีคนแหวกฝาหมอกยกมือขึ้นจู่โจมมาที่เขา แม้จะมองอะไรไม่เห็นชั่วขณะแต่ประสาทหูของชังจิวหมินกลับไวมาก เขาอยากจะยุติการต่อสู้อันเหลวไหลครั้งนี้จึงแสร้งทำเป็นไม่รู้รอจนนางมาถึงตรงหน้าค่อยลงมือ ช่างจิวหมินสกัดข้อมือหลีซูซูไว้นางจงใจก้าวพลาดร่างกายงนเงินราวกับจะล้มลงบนพื้นในอึดใจต่อไป มือขาวซีดเย็นเฉียบข้างหนึ่งคว้าตัวนางไว้กระทันหันนางอึ้งงันไป อันที่จริงนี่เป็นเพียงกระบวนท่าที่ทำให้คนประมาทศัตรูเท่านั้น แต่ในเมื่อชังจิ่วหมินหลงกลแล้วมิสู้ดำเนินการไปตามแผน หลีซูชูกระโจนเข้าหาเขาจังหวะที่ออกแรงกดเขาลงพื้นยันตรึงร่างสีฟ้าในมือแปะลงบนหน้าผากเขา ท่านแพ้แล้วนางกดไหล่เขาไว้หยิบกระบี่ของเขาที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาฝากกระบี่ชี้ไปที่ลำคอเขา ศิษย์พี่จิวหมินท่านยอมแพ้หรือไม่ หมอกฟุ้งสลายไปกระต่ายฟันเหล็กรอบด้านกลายเป็นเงามายา ทิวทัศน์แห้งแล้งตลอดหมื่นปีไม่เคยเปลี่ยนของเผิงไหลปรากฏเบื้องหน้าเขา หญิงสาวนั่งคร่อมอยู่บนเอวเร่งให้เขายอมแพ้ด้วยน้ำเสียงกระหยิ่มใจ ร่างกายเขาแข็งทื่อลงไป หลีซูซูยิ้มร่ายอมแพ้เร็วเข้าท่านถูกยันตรึงร่างถึงอย่างไรก็ขยับตัวไม่ได้ถ้าวันนี้ไม่ยอมแพ้เรื่องนี้ก็ไม่จบ ไม่รู้เป็นเพราะวิธีต่ำช้าของนางทำให้เขาโมโหหรือไม่หางตาของเขาเป็นสีแดงเรื่อนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา นางอดร้อนใจมิได้ผลักเขาหนึ่งทีพลางเอ่ยว่า นี่ท่านเซียนหลงขุยไม่ได้บอกสักหน่อยว่าต้องเอาชนะท่านด้วยวิธีใด ตอนอยู่ที่สล้างกระบี่ท่านเป็นคนบอกเองว่าการศึกไม่หน่ายกลอุบาย คนเบื้องล่างที่ขยับไม่ได้ทำได้เพียงงอนิ้วมือเข้าด้วยกัน ตอบด้วยน้ำเสียงคลุมเครืออืม เนื้อหาในตอนที่สิบห้าภาคเจ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ